ญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะกำลังจะเริ่มทำงานนะคะก็เลยแต่งตัวไว้ก่อน <laughs> ค่ะ ชื่อสิริรัตน์ธนพรไพศาลนะคะ ชื่อทางธรรมผ่องพิมพ์พุทธ อายุหกสิบหกปีค่ะเป็นนักศึกษา ปัญญาโทสถาบันวิชชารามนะคะหลักสูตรเจ็ดปี นะคะจบทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ มาเข้า แพทย์วิถีธรรมด้วยความอยากรักสุขภาพนะคะไม่ได้เจ็บป่วย วันนี้จะมาส่งทุกข์นะคะ ทุกทุก <laughs>
<laughs>
ก็คือ ก็มีผัสสะกับผู้ร่วมงานนะคะ
ค่ะ
ที่ที่ตอนนั้นผู้ร่วมงานส่งไปแล้วนะคะ ก็คือ
<laughs>
ตัวเองเนี่ย
คู่กรณีส่งแล้วใช่ไหมคะ
นิสัยไม่ดี ใช่คือตัวเองนิสัยไม่ดีนะคะเป็นคนชอบปากไวกว่ากว่ากว่าสมองอ่ะ นะคะก็คือมีอะไรก็จะพูดนะคะโดยที่ไม่ได้คิดก่อนนะคะก็ตั้งศีลกับอาจารย์และพ่อครูด้วยรู้สึกนะว่าจะคิดก่อนพูดก่อนทำนะคะแต่ก็หลุดนะคะคือทำงานด้วยกันเราก็ไปตำหนิน้องเขานะคะ เสร็จแล้วน้องเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำผิดนะคะ เราก็ บอก ก็ไม่เป็นไร ถ้า ถ้าเราบอกว่าผิดเนี่ยมันมันจะต้องชอบชอบแก้แก้ตัวไงเราบอกว่าบอกบอกไม่ได้เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายเราก็ยอมเราก็บอกว่างั้นก็ทั้งหมดเนี่ยพี่สำนึกได้แล้วล่ะ พี่อ่ะ ไม่ดีเอง พี่อ่ะไม่ได้คิดก่อนพูดขอโทษขออโหสิกรรมนะคะ อันนี้มันก็ไม่ค่อยจบเท่าไหร่นะคะตอนนั้นแต่สุดท้ายก็จบนะคะก็คือเขาก็ยังคิดว่าเราอ่ะประชดนะคะแต่จริงๆเราไม่ได้ประชดเลยตอนนั้นเนี่ยสำนึกผิดแล้วว่าเออเราไม่ควรไปตำหนิเขา แล้วเราก็ลืมไปว่าลักษณะงานที่ทำเนี่ยเขาไม่คุ้นชิน เขาเกรงอยู่แล้ว เราก็ยังไปตำหนิมันพลาด มันก็ไม่เชิงพลาดทางงานมันยังใช้ได้อยู่มันก็ไม่ได้เสียหายนะคะ เราก็ปากปากไม่ดีนะคะก็คือที่ผ่านมาที่ทำงานเนี่ยผู้ช่วยที่ทำงานเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะคะเขาก็ฟังหมอบ่นหมอพูดอะไรเงี้ยคือเขาจะไม่ค่อย เป็นภาษาให้เราเนื่องจากเขาก็กินเงินเดือนนะนะหมอก็เป็นใหญ่ไง ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ทีนี้เรามาทำงานฟรีด้วยกันทั้งคู่นะคะ เมื่อมีผัสสะเราก็ต้องมาล้างกันนะคะ ก็คิดว่า งานนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เราจะต้องล้างอีกแล้วนะคะ ก็คือ คำพูดของเราที่ไประคายเคือง หมู่มิตรดีแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยนะคะ ก็คือ แต่ละท่านเนี่ย บางท่านเนี่ยเขาอาจจะไม่แสดงอาการเราก็เลยไม่ทราบ นะคะบางท่านเนี่ยสะท้อนออกมาเราก็เลยทราบ สรุปรวมก็คือเราต้องเคร่งศีลมากขึ้นค่ะ ก็คือต้องอธิศีลมากขึ้น คำพูดทุกคำการกระทำทุกอย่างเนี่ยเราต้องคิดก่อนทั้งพูดทั้งทำค่ะ ก็ได้ขึ้นมาบำเพ็ญที่คูหาได้ประมาณ มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วค่ะ ก็คือมาทำฟันให้หมู่มิตรดีนะคะ ก็คิดว่า ก็ได้ทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็ได้ผู้ช่วยที่ขับรถมาให้ด้วยนะคะ <laughs> ขับรถขนเครื่องมือมาให้นะคะก็สารพัดจะช่วยนะคะก็ยังไปตำหนิเขาอะนะคะก็คิดว่าก็สมควรโดนนะสมควรโดน โดนให้เขาทักท้วงนะคะประท้วงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น นะคะแล้วก็ ปฏิบัติตามศีลที่ตั้งไว้ ค่ะ ก็ขอแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะมีอะไรแนะนำได้นะคะทุกทุกท่านเลยค่ะที่เป็นคารุค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ นี่นี่น่ะมองเห็น story นะมองเห็นเรื่องราวนะคะว่าเราเราก็จะมีแต่ละคนก็จะมีมีมุมของสิ่งที่เป็นกิเลสของเราที่มันยังยังนอนเนื่องอยู่อะค่ะ แต่ว่าเขาอาศัยเหตุการณ์เดียวกัน
อืม
มาเป็นผัสสะของแต่ละมุมเลยนะคะ แต่ว่าทุกท่านน่ะได้ประโยชน์หมดเลยค่ะ เพราะว่าเจริญขึ้นทุกท่านที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน แต่ว่าวิบากของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน ดังนั้นเหลี่ยมมุมหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแต่ละท่านก็จะแตกต่างกัน แต่ว่านั่นคือเป็นสิ่งที่เราจะได้ชดใช้แล้วเราก็จะได้ได้ล้างกิเลสตัวนั้นด้วย แล้วมันก็ทำให้เราได้รับประโยชน์ด้วยค่ะ นี่หน่อยมองเห็นประโยชน์ของเรื่องนี้นะคะ นี่ถ้ามันไม่มีการผสมสัดส่วนอะไรที่ที่ ผิดน่ะ มันจะมันจะมันจะไม่ได้ไม่ได้ล้างกิเลสสักตัวเลย แต่ละท่านจะไม่ได้เจริญขึ้นในข้อนั้นๆเลย เพราะว่ามันยังมองไม่เห็น มันก็ยังนอนอยู่ไงคะ แต่ว่านี่คือความเจริญของพวกเรา เราได้ได้รู้ว่าอ๋อตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะ เราจับตัวได้แล้วนะ แล้วเราก็ได้ได้ประโยชน์จากการที่เราได้ได้ล้างกิเลสเขาตัวนี้ออกไป เราได้ชดใช้แล้ววิบากเราก็ลดลง กุศลเราก็เพิ่มขึ้นได้นะคะ วิบากดีก็เพิ่มขึ้นได้อย่างเงี้ย เป็นเรื่องเรื่องราวที่ที่ดีมากๆเลยค่ะ นี่หน่อยมองนี่หน่อยฟังพี่นกเล่าครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือประโยชน์ที่พี่นกได้ ครั้งนี้ก็คือเป็นเรื่องเดียวกันแต่เป็นประโยชน์ที่พี่หมอรัฐได้ ก็เก็บได้คนละส่วน แต่ว่าถ้าพวกเราไม่ได้อยู่ในวงการของแพทย์วิถีธรรม นั่นคือตัวที่ต่างคนต่างได้ทุกข์ไปใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์ เก็บประโยชน์ไม่ได้ แถมอาจจะเพ่งโทษถือสากันกลายเป็นมีกิเลสเพิ่มหรือมีวิบากร้ายเพิ่มซะอีก แต่ตอนนี้พวกเราน่ะเก็บประโยชน์ได้ ดังนั้นน่ะ วิบากร้ายมันลดลง เพราะว่าเราได้ชดใช้แล้ว แล้ววิบากดีก็เพิ่มขึ้น คือเราได้ล้างกิเลสตัวนั้นได้ เราจับเขาได้แล้วแหละ เราเราได้ล้างไป ถ้าเขามาครั้งใหม่เนี่ย เราจะมีความไวในการที่จะจัดการกับเขามากยิ่งขึ้น หรือไม่เขาอาจจะแบบแค่เพียงรู้สึกเนี่ย เราก็จะไม่ได้ออกไปทางวาจาแล้ว มันอาจจะอยู่แค่ความคิดแล้ว แต่ตอนนี้มันมีการมีการมันมีการคิดนั่นแหละ ถึงมีการพูดใช่ไหมคะ มีการพูดออกไป พูดทำออกไปเนี่ย แต่ต่อไปอาจจะอยู่แค่ความคิด หรือเข้ามานิดนึงแล้วเราก็ดับเขาลงไปได้ นี่เราก็จะหัวเราะกับโอ้กับกิเลสของเรานะ กับชัยชนะของเราด้วย ที่เราเอาชนะเขาได้นะคะ ครั้งนี้ก็ถือว่าชนะนะคะ ทุกท่านน่ะได้ชัยชนะกับเรื่องราวนี้ค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์เก็บประโยชน์ได้ค่ะ อนุโมทนากับพี่หมอรัตน์ แล้วก็พี่นกผู้ช่วยด้วยนะคะค่ะ อนุโมทนาค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะก็
ค่ะ
นาบุญกับพี่ๆทั้งสองนะคะ ค่ะก็ได้บำเพ็ญแล้วก็ได้ล้างกิเลสไปด้วย